สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ หมอรวยมาตามแนวทางพอลี่ของสุดท้ายนะครับ พอลี่ฟ้าวนะครับ ทำความสะอาดตามสัญญากับพุ่มเจ้าทีเพิ่นไว้นะครับ ก็เลยเทิงสัมภาษณ์เทิงเหตุงานนะครับ อาจสิ ฟังง่ายกันน้อยนะครับเดี๋ยวหมอรวยขึ้นตัวเลขให้นะครับในสำหรับ
ฟังบ่ยากฟังบ่ยากภาษาเดียวกันอยู่
เออ สิลงตัวเลขให้นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ เอาติดตามพอลี่กันครับ
ให้เขา ฉันเป็นวิศวะล่ะไปเบิ่งให้เขาดูมันเป็นจะล่มบ่ กะบ่เปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลงมันคือเก่า
อืม
มันคือเก่า
มีมีผมตัวเลขกี่สาม
แต่ว่า จังซี่คันคันมีศูนย์สิบอกไว้เด้องวดนี้คันมีศูนย์คันมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นได้แค่ตัวเดียว หกศูนย์ตัวเดียว
อืม
หกศูนย์ตัวเดียว คันคันมีศูนย์มันเป็นขึ้นได้แค่หกศูนย์ตัวเดียว
เออ เออ ผมต้องศูนย์เข้า
หกศูนย์ตัวเดียวหกศูนย์
อืม แสดงว่า แสดงสิ่งนี้เพิ่มเติมแต่ว่าป้ายทะเบียน แต่ป้ายอัน
ป้ายที่ล่ม
อาทิล่ม
มันน้ำหนักเจ็ดสิบสามตันมันว่า
เจ็ดสิบสามตัน
อย่าวังมันสิล่มใส่คนเด้อวันนี้
เออ ระวังสิล่มเสียคนเด้อเจ็ดสิบสามตัน
อ่า ก็ คิดเบิ่งเอา
อืม
คิดว่า ป้ายนั่นล่ะมันถือแล้ว
เด้
คิดว่าได้นี่
อืม
คิดว่าป้ายอันที่เพิ่นเขียนได้ให้นะมันคือ อันนี้เพิ่นก็สิเว้าไปซื่อนะเพิ่นบ่สิบอก
เออ
ป้ายมันถาวรเลยซื่อ
อืม
ถาวรนี่หมายคือว่าป้ายมันป้ายดีแล้ว
อืมอืม
มันเป็นช่วงวัน ปล่อยแม่น้ำทั้งไหนมันไหลไป ปล่อยแม่น้ำทั้งไหนมาไหลใส่ปัจจุบันอยู่
เออ
ง่ายๆใจเย็นใจเย็นเนาะ ไอ้พ้นมองนี่แล้ว
เออ
เดี๋ยวก็มันสิ เลขออกมื้อนี้บ่แม่น
เนี่ยฮะ เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้าย
ไปทางอื่นทางไกลเป็นในทันไว้
ละ
เป็น
หลายโบสหลายโบสพอหลาย
เขาว่าเขาว่ามีแนวทางนี้มาทางนี้ตัวนี้บ่
อืม เดี๋ยวนะ
มีแนวทางมาทางเกียรติบ่
เจ็บกระลายด้วยพอ เจ็บหลายเจ้าดิ อืม พอลี่ลงทุนหนักอย่างนี้มันตัวใดครับ ตัวลงทุนนี่ดี
ตัวลงทุนอีดี
อ่า
ข้างล่างก็จริง ไอ้แปดหก
ไม่กินแต่เดือดแต่
ข้างล่างแปดหก
เงี้ยวข่าว
ข้างบน เจ็ดสอง
ข้างบนเจ็ดสองอ
แมนื
มที่ไปลงทุนมากขอนแก่นเนี่ย
คนบอกเพื่อนรับตาเฉยๆคนบอกเพื่อน
แมน
อืม
นี่ซื้อน้ำบานเขาอยู่อยู่นี่เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อันไล่มาคนให้ แจ้งหางดิกๆแบบก็ห้องมันก็
แสดงว่าพอลี่ลงทุนนี่มี
เนี่ยเป็นไรเขาเด้อ
เจ็ดสอง
นิสัยบ่ดีว่าซั่นรับตาเฉยๆแต่แจ้งหาง
ครับ แปดหก
บ่ซื้อหลายตัวไปนี่ซื้อแค่นั้น
ดีว่าคนบอก
อืม
ดิ
ซื้อแล้วแค่นั้น
ซื้อแล้วแค่นั้นพร้อม
แต่ว่าเจ็ดสามเนี่ยเอาบ่พอพอไปซื้อว่ามันเนี่ย
แต่ได้ปลาผู้ใดที่ตั้งหนึ่งเขาอ๋อ
บ่ซื้อคิดว่าสิถ้ามันซื้อมันแม่บ้านผลซื้อ
อืม
คิดว่าบ่ซื้อซื้อไปซื้อเจ็ดสอง
กินเขา
เออซื้อเจ็ดสองเพราะว่าเพิ่นบอกว่าป้ายแข็งแรงแล้ว
กินว่า มันยังหนุ่มว่ามันขึ้นตั้ง
เออ ตายมาตรฐานนี่นั่น
เมื่อป้ายมาตรฐาน
ไปเบิ่งให้ดูมันเขาฝังแน่นบ่มันนั่นหามันรวมด้วยคนให้เขาจับไว้อยู่สองคน ให้เขาจับไว้อยู่สองคนว่า ไปเบิ่งดูเป็นผู้เป็นนั้น ผู้รับเหมาเบิ่งหยังออกเป็น นั่นเพราะว่าเป็น ผู้รับเหมาเป็นผู้คุ้มเขาละเขาบอก
ครับ
เขาร้ายปันช่วยว่าจีสิมา
ให้ไปเบิ่ง ให้เขาดูมันนี่มัน อยากแต่ผู้อื่นคือจังไหนแต่ว่าคิดว่า ป้ายนั่นก็คือป้าย ป้ายที่ถูกเรียกนะคิดว่า
อืม
นอนสินอน
พอลี่คิดว่าป้ายที่ให้ที่งวดโค้งสุดท้ายพันนี่เขาแล้วตรงแล้ว
เนี่ย
แต่ว่าที่มีเปลี่ยนแปลงคือเพิ่มมาว่าเจ็ดสิบสามตัน
แม่น
แต่นั่นนะครับเนาะ
แล้วก็อัน ไอ้ที่เอาไอ้ที่ไปซื้อนี่ ที่ไปซื้อเพิ่มอันนี้ไว้สันนี่
ตัวได้ป่ะ
เพิ่มมัน ไอ้ เจ็ดสอง
เพิ่มเจ็ดสอง
เออ
เท่านั้นโอ้หมายว่าซื้อแล้วจะซื้อไปเพิ่มซื้อ
ไม่ซื้อเพิ่มอีก
อืม
เจ็ดสามนั่นเหรอ
โอ้เจียวเจ็ดสองนี่แหละ
เจ็ดสองเพราะว่าแม่บ้านไว้เพิ่นย้ำว่าเจ็ดสามนะครับ
อ๋อเพราะมันงวดว่าหันหาหาสามมันยังเป็นหกสามเนาะ
อืม โอ้แสดงคนไหนกันด้วยเนี่ยวะเนี่ย
อ๋องวดว่าหันเนี่ยมัน
สงสัยดูเด้อ
เออคนไหนกันเจ็ดสองแล้วเป็นเจ็ดสามด้วยเนี่ย
เพราะ วันหนึ่งมันหาสามเนาะมัน
มันเป็นหกสามเห็นไหม
ให้เป็นหกสาม
อืมอืมอืม
งวดว่าหัน
แต่ว่ากับ กับบ่ฮู้คือกันล่ะวะแต่ว่าบ่มัก
ครับ
งวดว่าหันหาสามมันเป็นหกสามเนาะที่ท่านมาว่า
มักสิมักมักสิละ
อืมครับ
หัน มันยังแห้งยังว่าโอ้มันออกหาสามสิบมีแห้งเสร็จมันเลยเป็นหกสาม งวดว่าหัน
อืม
แต่ว่าโค้งสุดท้าย วันนี้ก็ให้เป็นศูนย์อยู่เด้
อืม
แต่ว่าคันงวดนี้โค้งสุดท้ายคันมีศูนย์เนี่ย รวยคันมีศูนย์เนี่ยเป็นได้แค่หกศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ขันมีศูนย์เนี่ย
พอลี่ว่านะครับให้ผู้ได้มักศูนย์นะครับคือเล่น
เล่นหกศูนย์ตัวเดียว
หกศูนย์ตัวเดียวนะครับสำหรับผู้มัก เลขศูนย์นะครับ คือว่ามักเนาะพอเนาะ
แม่นที่ว่ามัก
ให้มักศูนย์เนี่ย
การมักศูนย์ให้เล่นศูนย์มีศูนย์ตัวเดียวคือหกศูนย์
เพิ่นมักศูนย์หกศูนย์ตัวเดียวนะครับให้มักศูนย์เด้อนะครับ แต่ว่ามีเพิ่มเติมอีกมื้อนี้คือเจ็ดสามนะครับ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เพิ่มเติมมานะครับ แต่ว่าพอรีบที่ไปเล่นลงทุนมาแล้วเนี่ยคือเจ็ดสอง
สอง
กับ แปดหกนะครับเท่านั้นนะที่พอรีบไปลงทุนมานะครับ เอาไปถามแม่ตุ้ยครับผู้เพิ่น มักตีพอรีบแม่นๆนะ
เรื่องที่แม่นคือกันนี่
เออ
ได้บ่นี่น้ำ
เออที่ใดที่ท่านคุณได้ แต่ไม่ที่ท่านอยู่ท่าน
เออ
ที่สลัดกินเลยเว้ย
ฮะ เออ เอาแม่ตุ้ยตีซอยนะเพราะว่าพอลี่ตีแล้วไม่ค่อยกลับเนี่ยตีเอาไหนตัวชั่ว
ผมต้องหันมันมันให้หาสามมันกันยัง มันขึ้นแต้มหนึ่งเป็นหกสามเลยมันตามมันคือเก่า
ๆแต่คือเก่า เพราะว่าพอลี่เล่นเจ็ดสอง กับแปดหก
มันมาฝันเมื่อคืนนี่มันมาเจ็ดสาม
เจ็ดสามแม่ตุ้ยว่าเจ็ดสามนี่ ห้ามพลาด
ถ้ามันขึ้น
ห้ามขึ้นคือหาสามหมดก้อนเนาะ
มันเป็นหกสามแม่นบ่ครับ
ครับผม
ถ้ามันคือเก่า
อืมห้ามเป็นคือเก่าหามมันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ แต่ว่าพอลี่ลงทุนในหลีแล้วคือเจ็ดสอง แล้วก็แปดหก แต่ว่าเลขที่ พอลี่ได้มาใหม่ที่ล่าสุดนี่คือเจ็ดสามนะครับ เพิ่นว่าป้ายมันป้ายมาตรฐานแล้ว หนักเจ็ดสิบสามตันนะครับ
กินของง่ายคนนี้อย่างเงี้ย
ว่าผู้ใดขับรถคือ
เอ๊ะ โลกคักเนาะวันนี้เนาะไป
ได้หอดแจกไข่ได้หอดแจกข้าวสารไปวัดนะ
อืม
ตั้งใจว่าจะไปซื้อไข่ไปหอดมันแจกไข่พอดี
นี่
เอา
เออแจกไข่ผู้ละแผงแล้วก็เขาผู้ละถุง
บ่ค่ะ
มันจะออกเจ็ดศูนย์เป๊ะ เจ้าจำได้ว่าที่ข่อยว่าเขาเจ้าตะกอนมันออก
ถ้าเลขมันออกศูนย์เก้าแล้วมันจะเป็นหยังก่อน
มันจะเป็นเจ็ดศูนย์
ตำรามัน
เออ มันจะเป็นเจ็ดศูนย์ลางปั๊บเลย
บ่
เออถ้าเบิ่งเด้อเจ้าจำได้ว่าตอนนั้นที่ว่าเขาว่ามันเลขมันออกอ่ะเจ็ดศูนย์อ่ะเจ็ดศูนย์มันเป็นศูนย์เก้า
อื
ว่า
มแม่น
เนี่ยเขาบอกออกเป๊ะเลยออกอีหลีพร้อม
แม่เราตึงแท้
ทั้งวันนี้ มันถือออกเจ็ดศูนย์นั่นแหละ
เจ็ดศูนย์ลาง
สุนลาง
โตกันเก้าหนึ่ง
ขัดเก้าหนึ่ง
ไปจับอันนั้นได้เก้าหนึ่ง
ปิงปอง